สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับและเป็นพิเศษสำหรับบรรดาสาวก FC ด่วนดำทั้งหลายนะ วันนี้มาอยู่กันที่สถานีรถไฟบางเขน ก็จะได้พาทุกท่านนะมาดูขบวนรถด่วนดำกันอย่างสมใจนะ ก็เป็นขบวนรถบรรทุกน้ำมันดิบขบวนที่ 632 วันนี้ได้รถจักร Hitachi หมายเลข 4520 ทำขบวนนะครับผม ก็สำหรับในช่วงนี้ก็เราจะได้เห็น Hitachi เนี่ย ทำรถสินค้าบ้างนะครับรถบรรทุกน้ำมันบ้าง เป็นโอกาสบ่อยนะครับผม มาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ขบวนรถนะครับกำลังไหลลงเนินมาแล้วนะ ผ่านบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางเขนนะแล้วก็ อาจจะผ่านเครื่องกั้นทางด้านทิศเหนือของสถานีบางเขน มาแล้วครับด่วนดำ 632 บึงพระแม่น้ำ พนักงานประจำเครื่องกั้นนะครับก็มาโบกธงนะ เอาละครับ มาดูกันนะ สวยงามครับ
ที่ติดความชานชาลาที่1เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่1จะมีขบวนรถสินค้าวิ่งผ่าน โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
โอ้โห 4520 เปิดไซเรนมาด้วยนะครับผ่านเครื่องกั้นมาแล้ว สุดยอดครับ ดีครับสวัสดีครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห สวยงามครับ ก็ขอบคุณพ่อขอรอนะครับพ่อขอรอนี่เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับผม
ที่ติดขอบชานชาลาที่ 2 เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายค่ะชานชาลาที่2จะมีขบวนรถชานชาลาที่341จากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยนำขบวนเข้าจอดเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
ก็ทักทายนะ พอดี632ผ่านไปนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับขบวนรถชานเมืองที่341กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะ ได้หัวรถจักรอันสตอมหมายเลข4ตอง2นะครับ4222
รอทราบที่นี่สถานีบางเขนที่นี่สถานีบางเขนขบวนรถจอดเทียบ จากสถานี2เป็นขบวนรถจากวันที่3 4จากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีทางแก่งคอยใช้ในการโดยสารขบวนรถเที่ยวนี้ การของเราและผู้อุปกรณ์ และส่วนตัวเรียบร้อยค่ะ ออกจากสถานีบางเขนรับส่งท่านผู้โดยสาร ออกจากทางสถานีต่อไปค่ะ
ฟังเสียงเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เทลซิก สำหรับตอนนี้นะครับเครื่องกั้นทางด้านทิศเหนือสถานีบางเขนก็กำลังลงนะครับผม เร่งเครื่องแล้ว อันซ่อม4222เขาบอกว่ารถเบอร์ตองนี่มักจะแรงนะฮะ <laughs> ก็ดูกันนะครับผม สุดยอดครับ ไปแล้วครับ ตู้สุดท้ายครับ โอ้โห แล้วก็ชมกัน2ขบวนเลยนะผมทั้งขบวนรถ ด่วนดำนะขบวน 632 บึงพระแม่น้ำ แล้วก็ขบวนรถชานเมืองที่ 341 กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะ ที่สถานีรถไฟบางเขนแห่งนี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ